ใครอยากมีผมนิ่มนุ่มสลวยฟังคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะหมอแก้วแพทย์แผนไทยนะคะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการทำให้ผมนิ่มนุ่มสลวย ก่อนอื่นเนี่ยเราจะใช้วัสดุสองตัวก็คือหนึ่งนี่ ครีมนวดทั่วไปที่เราใช้กันนะคะอ่าสองก็คือนี่ น้ำวุ้นว่านหางจระเข้แบบสดนะคะ เอาเฉพาะน้ำที่มีลักษณะใสๆหนืดๆนะคะ เวลาที่เราปอกเปลือกว่านหางจระเข้เนี่ยล้างคราบยางให้สะอาด เอาเฉพาะวุ้นใสๆนะคะ เอามาปั่นแล้วก็คั้นเฉพาะน้ำใสๆหนืดๆเนี่ยหนืดๆแบบนี้นะคะนี่ เอามาผสมกับตัวที่เป็น ครีมนวดผมของเรา ในสัดส่วนก็คือใช้ครีมนวดผมปกตินะคะ เท่าไหร่ตามปริมาณที่เราใช้เลยสองก็คือน้ำวุ้นว่านหางจระเข้นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะใส่เข้าไป หนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ที่ผมประมาณสิบนาทีนะคะ หลังที่เราหลังจากที่สระผมแล้วเรียบร้อย แค่นี้นะคะทำทุกวันแล้วผมเราก็จะนิ่มนุ่มสลวยแล้วค่ะ ก่อนอื่นหมอจะบอกนิดนึงนะคะว่าวุ้นว่านหางจระเข้เนี่ยก่อนที่เราจะใช้กับหนังศีรษะหรือใบหน้าเนี่ยเราจะต้องทดสอบความแพ้ก่อนโดยที่เอาวุ้นเนี่ยมาแตะที่บริเวณท้องแขนก่อนนะคะ ถ้าไม่มีอาการแพ้ไม่คันไม่ผื่นแดงก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ